สวัสดีค่ะเพื่อนๆป้าตรี Family นะคะ ตอนนี้ป้าตรีอยู่ที่ ร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ ในเชียงราย เขาชื่อร้านภูพันนะคะ ภูพัน ร้านอาหารภูพันอยู่ที่ เชียงรายค่ะ ตรงข้ามสนามบินเชียงรายนะคะ ตรงข้ามสนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายค่ะ บรรยากาศดีมาก ต้นไม้ใหญ่ เขามีแบบนี้เลย บรรยากาศที่ร้านนะคะ ถ้าใครแวะมา ทางสนามบินเชียงรายก็ แวะมาได้นะคะ ร้านอาหารภูพันค่ะ บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ ตรงข้ามสนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะคะ บรรยากาศดีมาก นั่งได้ แบบนี้เลย บรรยากาศข้างในร้านเขาก็จะเป็นแบบนี้ น่านั่งมาก น่านั่งมากเพื่อนๆ เขาก็จะมีแบบ เป็นโต๊ะแบบนี้ บรรยากาศข้างนอกก็จะเป็นแบบนี้เลย บรรยากาศดีมาก ตรงข้ามสนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะคะ ร้านอาหารภูพันค่ะ ต้นไม้แบบร่มรื่นมากใหญ่ๆแบบนี้เลย เขียวชอุ่ม แบบนี้ก็มีให้นั่ง แต่นั่งแบบไทยๆ นั่งกับพื้นก็ได้นะคะ เขาทำดีมากค่ะเพื่อนๆ เขาทำดีมาก แบบนี้เลยน่านั่งมากเพื่อนๆ แบบนี้เลย เขียวชอุ่ม ตรงข้ามกับ สนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะคะ เยื้องๆ ไม่ไกลค่ะ ประมาณ 4-5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ จากสนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะคะ น่านั่งมากแบบนี้เลย ร้านอาหารภูพันเชียงรายค่ะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ป้าตรีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ